สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับอู่พัฒนกิจมีนบุรีนะคะ ก็เป็นรถเบนซ์นะคะ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะคะ คันนี้จะออกเป็นแนวแวนแวนหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแนวแวนเนาะ อันนี้อยู่ในห้องพ่นนะคะ รอพ่นสีนะคะ นี่เนาะ งานของเรานะคะจะเป็นงานละเอียดเนาะ เราจะถอดชิ้นส่วนออกมาพ่นนะคะ บางคน เอ๊ะ ทำไมกันชนทำหลายวันนะคะ เราก็ต้องถอดชิ้นส่วนนะ ถอดนักกระจัง ถอดไฟ ถอดอุปกรณ์ออกมานะคะ เพื่อให้ตามร่องตามช่องนี้ได้เข้าเรียบร้อย คิ้วคิ้วกิฟนะคะ ถอดออก นะคะ แล้วก็รอเข้าพ่น นี่นะคะ ถ้าเราทำในตัวงานมันก็จะออกมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ งานคุณภาพก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ ความละเอียดนิดนึง บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนานนะคะ ก็ต้องดูนี้รอติดกระดาษ ท่านใดสนใจนะคะ เราก็รับรถทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก่าใหม่ยังไงเนาะ ยุโรป นำเข้า หรือว่าจะเป็นรถ ญี่ปุ่น รถบ้านๆนะคะ ก็มีหลายตัวให้เลือกสรรนะคะ งานประกันงานเงินสดนะคะ สามารถทักแล้วก็จองคิวมาได้นะคะ เราจัดสรรคิวให้แล้วก็ จะได้ลดจำนวนวันที่จอดในอู่ แล้วก็ ใช้เวลาการจอดรถให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะเราก็เข้าใจว่าทุกคนนะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถกัน ทุกคนนะคะ ท่านใดสนใจก็ทัก inbox มานะคะ จองคิวไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Google Facebook นะคะ หรือโทรศัพท์นะคะ แล้วก็รอนิดนึงเจ้าหน้าที่จะค่อยๆทยอยตอบนะคะ ส่งภาพมุมกว้างมุมใกล้ นะคะ หลายๆมุมมานะคะ จะได้ชัดเจนเวลาประเมินราคานะคะ แต่ถ้าอยากให้ชัดเจนก็ติดต่อได้ที่อู่เลยนะคะ โอเค